เอาละครับ สวัสดีครับผม <laughs> เจอกับนายแทนอีกแล้วนะครับ กินง่ายอยู่ง่ายกับนายแทนนะครับ ก็คือ บอกก็ได้ว่าผมได้ไปกินเมนูส้มตำแล้วไปเจอร้านที่เขาทำ ไก่ทอดเกลือ อร่อยมาก ผมก็เลยคิดว่าผมจะมาทำเองบ้าง เครื่องปรุงเนี่ยครับผมถามรายละเอียดพี่เขาละพี่เขาก็บอกนะ ก็คือใช้ไก่นะครับเป็นส่วนสะโพกนะครับ ผมจะใช้2น่องแล้วเครื่องปรุงให้ความเค็มก็คือเกลือ แล้วก็ความหอมมาจากพริกไทย และของเขาจะไม่ใส่แป้งนะครับ คือจะไม่เอาแป้งไปเคล้าเวลาทอด แต่สิ่งสำคัญน่ะ ขออวดหน่อยฮะ ผมขี้เห่อ <laughs> พอดีผมสั่งซื้อดอกเกลือมาครับ เนี่ยครับ จากที่นี่นะครับ โอเค ทีนี้เราจะปรุงรสด้วยความเป็นดอกเกลือ แต่ส่วนเกลือเม็ดเนี่ยครับ เกลือเม็ดผมก็ยังมีนะ เกลือเม็ดเอาไว้ ทำพริกแกงหรืออื่นๆได้เยอะแยะเลยครับ แล้วเกลือป่นเราก็ยังมี แต่ผมรู้สึกว่าผมอยากจะใช้ดอกเกลือนะครับ เพราะว่าผมมีความรู้สึกว่าดอกเกลือมันมีอะไรที่พิเศษหน่อยหนึ่ง เนี่ยครับ เราก็ลองหยิบกินเลย เค็ม เค็มดีจัง เค็มดีจังแต่ไม่ใช่เค็มปีนะ โอเค อร่อยด้วย <coughs> งั้นเดี๋ยวผมสับไก่แป๊บนึงนะครับ นี่ครับ สับไก่เสร็จแล้วนะครับ ผมจะสับไก่เป็นชิ้นนะครับ เพราะว่าตอนที่พี่เขาทำให้เรากินเนี่ย เขาก็สับเป็นชิ้นแบบนี้ วิธีการปรุงรสก็ง่ายมากครับ โอเค ผมจะใช้ดอกเกลือเนี่ยครับ ประมาณ1ช้อนเลยนะฮะ ช้อนกับอีกครึ่งหนึ่ง ช้อนครึ่ง แล้วก็พริกไทย พริกไทยนี่คือใช้พริกไทยป่นนะครับ นอนเยอะหน่อยเยอะหน่อยหน่อย แต่จริงๆอ่ะพี่เขาบอกว่าเขาจะ ใส่ผงชูรสลงไปหน่อยนึงนะ แต่ผมคิดว่า เรายังไม่ใส่ดีกว่า <laughs> เพราะว่าเราจะใส่ตอนที่ทำน้ำจิ้ม นวดตรงนี้ครับ ให้ทุกอย่างเข้ากันได้ดีจนเกลือละลายประมาณ 10 นาทีครับ เอาละครับ พอนวดจนเกลือนะครับ ดอกเกลือของเราเนี่ยละลายและไม่หยาบมือแล้วนะครับ หมักตรงนี้ไว้ 10 นาทีครับ ให้เขาความเค็มเขาเข้าเนื้อนะครับ แต่อย่าหมักนานเกินไปนะครับ เดี๋ยวมันจะเค็มจัด โอเค เดี๋ยวอีก 10 นาทีเรามาทอดกันครับ เอาละครับ พอหมักไก่จนถึงเวลาแล้วนะครับ ก็ถึงเวลาการทอดนะครับ ก็ใช้น้ำมันปาล์มในการทอด น้ำมันเวลาจะใช้จนหมดขวดเนี่ยครับ <coughs> ผมจะใช้สูตรเดิมเลยนะครับผม ผมจะปาดตูดขวดนะครับ ปาดก้นขวดแบบนี้แล้วก็เทนะครับ จะได้ น้ำมันที่ค่อนข้างเกือบหมดขวดอ่ะ จะเหลือติดขวดก็นิดๆหน่อยๆแล้วเราก็เอาขวดเก็บไว้ขาย <laughs> ขวดพลาสติกขายได้ครับ เข้าไปรีไซเคิลได้อยู่แล้ว รอน้ำมันเดือดนะครับ เอาละฮะพอน้ำมันเดือดได้ที่แล้วก็ลงไก่เลยนะครับ ทอดไฟกลางนะครับอย่าทอดไฟแรงนะครับทอดไฟกลางให้สุกถึงเนื้อในก่อนนะครับผมไม่ต้องใจร้อนนะครับ แล้วพอเราทอดไปเรื่อยๆนะครับสักประมาณ6 นาทีนะครับก็เริ่มแล้วฮะเริ่มแล้วสีกำลังเริ่มสวยแต่ยังไม่ได้นะครับหนังยังไม่กรอบ ต่ออีกนิดนึง นี่แหละครับเสร็จแล้วครับ ปีกไก่ทอดเกลือของเรานะครับ โอ้โห เหลืองสวย โอ้โห เอาละเดี๋ยวไปจัดจานกันครับนี่แหละครับเสร็จแล้วครับผม เมนูนะครับเมนูแสนง่ายครับเครื่องปรุงไม่เยอะก็คือไก่ทอดเกลือผมใช้ไก่ชิ้นใหญ่นะครับถ้าเกิดว่าใครใช้ปีกไก่หรือไก่ชิ้นเล็กกว่านี้ ก็ลดปริมาณของเกลือเอานะครับและอย่างที่บอกเกลือวันนี้คือ ใช้ดอกเกลือนะครับในการปรุงนะครับผมดอกเกลือกับพริกไทย เอาละทีนี้มาชิมกันหน่อยสิ ดูที่ฮะแห้งๆกรอบๆ หอมอ่ะ นี่สุก หนังก็กรอบเห็นไหมฮะ เดี๋ยวจิ้ม โอ้โห ความเค็มกำลังดี ข้าวเหนียว เหมือนนะครับ เหมือนไปกินที่ร้านพี่เขาเลย ก็คือเนี่ยครับ หมักไม่ต้องนานนะครับเนื้อความเค็มจะอยู่แค่ผิวนอกส่วนเนื้อในเนี่ยครับก็จะมีความนุ่มความหวานของเนื้อไก่อยู่นะฮะ จิ้มหน่อย จิ้มแจ่ว น้ำจิ้มแจ่วเนี่ยคือผมทำคลิปไว้แล้วนะครับ ไม่อร่อยให้เตะ <laughs> ลงตัว เอาแล้วฮะ ข้าวไก่ชิ้นหนาๆแบบนี้ครับ เนื้อใน ยังนุ่ม หิว งั้นโอเคฮะเดี๋ยว <laughs> จะเสียมารยาท งั้นวันนี้ <coughs> ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ปีกไก่ทอดเกลือฮะใช้เครื่องปรุง2อย่างเองง่ายมาก สำคัญอยู่ที่การหมักไก่ครับไม่ต้องนานเกินไปนะฮะ ถ้านานเกินไปจะเค็มลึกนะ แล้วก็สิ่งที่ผมใช้ปรุงวันนี้ก็คือ ดอกเกลือส่วนใครจะใช้เกลือเม็ดหรือว่าเกลือ ป่นไอโอดีนก็ใช้ได้เลยนะครับ พอดีผมไปเพิ่งซื้อมาแล้วผมเห่อ <laughs> อยากกินเมนูนี้มาตั้งนานไงฮะพอได้ของก็จัดเลย งั้นเอาเป็นว่าวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ เมนูง่ายๆที่ใครๆก็ทำได้แน่นอน และถ้ามีประโยชน์กับใครก็นำไปใช้ได้เลยนะครับผมเอาไปทำกินหรือว่าไปทดลองทำเพื่อความสุขในครัวเรือนก็ได้เลยนะครับ และถ้ามี ประโยชน์กันจริงๆก็อย่าลืมนะครับ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับผม หิว งั้นวันนี้ <laughs> จะฝาก นายแทนขอตัวนะครับเดี๋ยวเจอกัน เมนูหน้านะครับผมวันนี้นายแทนลาไปก่อนนะครับปีกไก่ทอดเกลือนะครับสวัสดีครับผม